สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพวก Football Life ครับทัศนบันด้านกีฬาฟุตบอล เจอหน้ากันแล้วครับ อย่าลืมครับ ปุ่มกดติดตามอยู่ตรงไหน ปุ่มกดสมาชิกอยู่ตรงไหนนะครับ หรือดูผลิตภัณฑ์ตรงไหนก็ฝากกดเยี่ยมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณมาณที่นี้เป็นอย่างสูงครับอ่ะเป็นยังไงครับ ตามหัวข้อที่ขึ้นเลย เรือใบยังไม่เข้าฝั่งนะครับ ยังเมาหมัดไม่เลิกเมื่อคืนนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ ฟุตบอลลีกนะครับรอบคัดเลือกฟุตบอลลีกเนี่ยนัดที่หกนะครับเรือใบยังกลับฝั่งไม่เจอนะครับเมื่อวานเมื่อคืนนี้โดนม้าลาย ยูเวนตุสจากกันโชซีรีอาดีดออกไปกลางทะเลอีกแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากับลูกทีม อยู่ในช่วงที่ฟอร์มตกขาดความมั่นใจกันแบบสุดๆนะครับสิ่งที่แฟนแมนซิตี้แล้วก็แฟนลูกหนังจะต้องรอลุ้นก็คือเรื่องของสปิริตในทีมนะครับตอนนี้ อนาคตของเป๊ปแน่นอนครับเหมือนที่เป๊ปเขาทำท่าอย่างนี้ครับ ต่อหน้าแฟนๆที่แอนฟิลด์ในเกมพรีเมียร์ลีกที่เจอกันครั้งล่าสุดเนี่ย หมายความว่าเขาพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วหกสมัย แต่ครับถ้าผลงานมันยังดำดิ่งอยู่แบบนี้เป๊ป กวาร์ดิโอล่า จะมีอัตราการต่อรอง ตกงานหรือโดนไล่ออกหรือโดนปลดออก หรือเดินเชิญออกเนี่ย ขนาดไหนผมยังไม่ทราบแต่ถ้าภายในเดือนธันวาคมนี้ผลงานแมนซิตี้ยังชนะนัดเสมอนัดแพ้นัดแพ้สองนัดอะไรอย่างเงี้ยผมว่า อาจจะมีเริ่มเสียวนะครับเรื่องของการต่อสัญญาแม้ว่า อาจจะเพิ่งต่อสัญญา ไปปีหนึ่งใช่ไหม มันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายเพราะว่าเจ้าของทีมเขารวยกับการจ่ายค่าฉีกสัญญา กันก็ไม่ใช่ค่าฉีกสัญญาอ่าฉีกสัญญาจ่ายชดเชยอ่ะนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินเลยสำหรับเรือใบสีฟ้าเพราะรวยอยู่แล้วนะ ก็เมื่อคืนนี้นะครับก็เลยทำให้แมนซิตี้เนี่ยแพ้ไปอีกหนึ่งเกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับส่วนทีมใหญ่นะครับ อ่าอย่างพรีเมียร์ลีกก็อาร์เซนอลก็ชนะไอเอสโมนาโกไป สามศูนย์ นะครับแอตมาดริดก็ชนะนะครับเอซีมิลานก็ชนะ บาร์เซโลนานะครับบุกไปชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สามสอง อ่าสตุตการ์ดก็ชนะเบนฟิก้าเสมอ นะครับในทีมใหญ่ๆแล้วก็มีลิวนะครับทีมลิวเนี่ยน่าจะเจอกับลิเวอร์พูลในนัดต่อไปช่วงเดือนมกราคมกุมภามกรานะครับ แล้วก็มี พี เอส วี ไอโฮเฟนเนี่ยเมื่อวานน่าจะชนะไปแล้วนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นหลังจากแข่งจบทุกคู่ทุกสนามของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกฟุตบอลลีกผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับก็ อันดับตารางคะแนนมันระบุค่อนมาออกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับเหมือนที่ผมบอกเลยก็คือลิเวอร์พูลอีกสองนัดใช่ไหมครับลิเวอร์พูลต้องการอีกคะแนนเดียวจะลอยลำติดหนึ่งในแปดเข้าไปเล่นรอบสิบหกทีมสุดท้ายโดยไม่ต้องไปเล่นเพลย์ออฟแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลมีสิบแปดแต้มนะครับนำเป็นจ่าฝูงชนะรวดมาอันดับสองเป็นบาร์เซโลนาสิบห้าแต้มนะครับ อ่าแล้วหลังจากนั้นก็มี สิบสาม แต้มมีหลายทีมเลยนะครับก็มีอาร์เซนอลนะครับอันนี้ไล่ตามประตูได้เสียเลยนะครับอาร์เซนอลอันดับสามเลเวอร์คูเซ่นอันดับสี่วิลล่าอันดับห้าอินเตอร์มิลานอันดับหกเบรสอันดับเจ็ดแล้วก็ลิวอันดับแปดนี่คือสิบสามแต้มหมดเลยนะครับสิบสามแต้มหมดเลยทีนี้ อันดับสิบอันดับเก้านะครับอันดับเก้าถึงอันดับที่ยี่สิบสี่โดยเฉพาะอันดับเก้าเนี่ยซึ่งเป็นอันดับที่ จะต้องไปเล่นรอบเพลย์ออฟนะครับเก้าถึงยี่สิบสี่เนี่ยจะต้องไปเล่นรอบเพลย์ออฟคือไปจับคู่ประกบคู่แล้วเล่นเย่าเยือนหาอีกหกหาอีกแปดทีมเข้าไปสมทบกับแปดทีมอันดับแรกที่จะเข้าไปเล่นรอบสิบหกทีมเพราะฉะนั้นอันดับเก้าลงมาเนี่ยมันมีอยู่สี่ทีมนะครับที่มีสิบสองคะแนนก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ บาเยิร์นมิวนิกแอตมาดริดและเอซีมิลาน นั่นหมายความว่าอะไรครับช่องว่างระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ บาเยิร์นแอตมาดริดและเอซีมิลาน อันเนี้ยประตูได้เสียอาจจะใกล้ลิเวอร์พูลหน่อยนะครับอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับบาเยิร์นเนี่ย อันนี้สิบสองแต้มบวกเก้าลิเวอร์พูลประตูได้เสียบวกสิบสอง นะครับคือหารแค่สามลูก ส่วนแอตมาดริดกับเอซีมิลานประตูได้เสียนี่ห่างจากลิเวอร์พูลเยอะหน่อยคือทั้งสองทีมเนี่ยแอตมาดริดบวกสี่เอซีมิลานบวกสามแต่มีสิบสองคะแนนเท่ากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับบาเยิร์น เพราะฉะนั้นหมายความว่าอย่างนี้ครับ รับนับเฉพาะคะแนนระหว่างลิเวอร์พูลกับอันดับเก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยที่ผมไล่ไปสี่ชื่อเนี่ยนะครับ จากเยอรมันสองทีม สเปนหนึ่งทีมแล้วก็อิตาลีหนึ่งทีมไม่ต้องไปดูถึงอันดับสิบสามก็คืออาตาลันตาอาตาลันตา ตั้งแต่อาตาลันตาลงไปสิบเอ็ดคะแนนลงไปเนี่ยมันห่างจากลิเวอร์พูลเนี่ยเจ็ดแต้ม ซึ่งการแข่งขันเหลือแค่สองนัด เพื่อนๆนึกออกใช่ไหมครับมันเหลือการแข่งขันแค่สองนัดเพราะนั้น นับแค่ดอร์ทมุนด์บาเยิร์นแอตมาดริดและเอซีมิลานสี่ทีมเนี้ยถ้าพูดถึงตามหลักทฤษฎีมีโอกาสแซงลิเวอร์พูลถ้าลิเวอร์พูลแพ้รวดสองเกม นะครับแพ้รวดสองเกมแต่สำหรับผมผมมองว่าต่อให้ลิเวอร์พูลแพ้รวดสองเกมไอทีมอันดับสองตั้งแต่บาร์ซ่าลงมาถึงลิวอันดับแปดเนี่ย มันก็คงไม่ชนะรวดสองนัดหรอกมันต้องมีทีมใดทีมหนึ่งแหละที่จะต้องมีสะดุดเสมอบ้างแพ้บ้างถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมถึงมองกันในแบบเอาชิวๆสบายๆนะครับจะบอกว่าลิเวอร์พูลเข้ารอบแปดทีมเข้ารอบสิบหกทีมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ดูจะโอหังไปหน่อยเอาเป็นว่าอีกสองเกมที่เหลือลิเวอร์พูลขอแต้มเดียวลิเวอร์พูลจะเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบน็อกเอาท์แน่นอน เดินหน้าต่อไปจบ เรื่องของ UCL ไปเจอกันอีกทีหนึ่งปีหน้าเลยซึ่งลิเวอร์พูลจะเจอกับมีโปรแกรมจะเจอกับลิวแล้วก็ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนะครับส่วนแมนซิตี้ตอนนี้อยู่อันดับยี่สิบสองนะครับ นะแฟนแมนซิตี้แฟนมาดริด อ่าแฟนปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยยังไม่ต้องยังไม่ต้องกังวลมากนะครับก็เก็บชัยชนะไปเรื่อยๆท่านก็ยังมีลุ้นที่ขึ้นไปติดหนึ่งในแปดแม้ว่าจะยากแต่อย่างน้อยที่สุดถ้ามันติดหนึ่งในแปดไม่ได้ก็ติดติดหนึ่งในยี่สิบสี่ทีมก็ยังมีโอกาสที่จะได้จับสลากประกบคู่กันนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทีนี้ไปดูถึงเรื่องของประเด็นที่เกี่ยวกับลิเวอร์พูลบ้างนะครับแน่นอนครับเรื่องของสภาพทีมผมยังไม่พูดถึงมากแล้วการตัวหลักๆก็เริ่มที่จะทยอยกลับมาอลิซอนกลับมาแล้วนะครับวันอาทิตย์วันเสาร์นี้สี่ทุ่มที่เปิดแอนฟิลด์เจอกับฟูลแลม เอ่อก็มีโอกาสที่เราอาจจะเห็นดิโอโกโชต้ากลับมา มีชื่อที่ข้างสนามอีกครั้งหนึ่งนะผมเชื่อว่าถ้าโชต้าหายเจ็บอย่างมากก็คงแค่มีชื่อที่ข้างสนามนะครับคงไม่ถึงขั้น เอ่อเขาเรียกอะไรนะ คงไม่ถึงขั้นได้ลงเล่นหรอกนะครับ อ่า เช่นเดียวกันกับเฟเดริโกเคียซ่าที่มีอาการป่วยนะครับที่มีการป่วยในเกม ล่าสุดนะส่วนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็ต้องใช้โทษแบนก่อนนะครับเนื่องจากเกมนัดที่แล้วกับเอเวอร์ตันเนี่ยเลื่อนก็เลยไม่ได้แข่งเพราะนั้นสิทธิ์ของ เอ่อไม่ใช่สิทธิ์โทษที่อเล็กซิสโดนแบนก็ขยับมาใช้ในเกมที่ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับฟูลแลมซึ่งก็โชคดีไปที่มันเจอฟูลแลม นะครับแต่ก็โชคดีหรือเปล่าไม่รู้อะนะครับนัดที่แล้วก็ทำแสบ ใส่อาร์เซนอลมาแล้วนะเป็นเรื่องที่ ประมาทไม่ได้แล้วปีที่แล้วลิเวอร์พูลกว่าชนะฟูลแลมได้ไหมครับต้องให้วาตารุเอนโดให้เทรนต์อาร์โนมายิงลูกมหัศจรรย์นะกว่าชนะได้อะไรนะ สี่สาม ใช่ไหม เออมหัศจรรย์มาก สี่สาม หรือ ห้าสี่ ไม่รู้ว่าปีแล้วอ่ะอลังการ แต่ประเด็นที่จะมาพูดนะครับก็คือเรื่องของ ดาร์วินนูนเยสนะครับล่าสุดเจ้าตัวก็เริ่มที่จะมีการออกมาโต้ตอบเบาๆนะครับในโลกออนไลน์ว่า ผมไม่ลงลึกรายละเอียดแล้วกันนะเพื่อนๆก็เอาประมาณว่าดาร์วิน ก็พยายามจะใช้คำพูดใช้ข้อความโต้ตอบสื่อในโลกออนไลน์เป็นแฟนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เนี่ย ในลักษณะที่เขา ยังโฟกัสกับผลงานของตนเองก็คือเขาก็รู้แหละเขาก็ผิดหวังเราจะสังเกตว่าเวลาเขายิงไม่เข้าเวลาเขามีโอกาสแล้วเขาจบไม่ได้เขาทำไม่สำเร็จ เขามักจะมีอาการที่หงุดหงิดตัวเองแต่เมื่อไหร่ที่เขาทำได้เขาจะมี passion กับเพื่อนๆกับแฟนบอลในสนามอยู่เสมอๆแม้กระทั่งเขาลงมาเล่นเกมรับแล้วเขาตัดบอลได้สกัดบอลทิ้งให้เพื่อนๆให้ทีมไม่เสียประตูได้เนี่ย เขาก็ยังมีพลังงานของเขาตรงนั้นแน่นอนค่าตัว เหยียบหนึ่งร้อยล้านปอนด์ของดาวินมันเอามาแก้ตัวไม่ได้ซึ่งทุกคนก็รู้ดีว่าหน้าที่ของนุ่นคือต้องยิงประตู แต่เมื่อนุ่นยิงประตูไม่ได้เจ้าตัวเขาก็รู้นะครับแล้วเขาก็ออกมาให้ เป็นการโพสต์แล้วกันในลักษณะที่ว่า เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้สนใจเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากนักเพราะเขาเชื่อว่า คือเจ้าตัวก็ยังขอบคุณ The Red อ่ะขอบคุณแฟนๆ The Kop ไม่ว่าจะในแอนฟิลด์หรือทั่วโลกเขาก็ยังขอบคุณกำลังใจตรงนั้นอยู่ แล้ว เขาก็รู้ว่าคนที่จะวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันก็เป็นบางส่วนซึ่งมันก็ไม่ผิดนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติเขาก็วิพากษ์วิจารณ์แน่นอนกูรูต่างๆก็วิพากษ์วิจารณ์แน่นอนนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าผลงานของดาร์วินนูนเยสส่วนตัวผมนะแน่นอนผมให้กำลังใจน้องมันอยู่แล้วแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยนะครับดาร์วินนูนเยส จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายที่เขาจะได้พิสูจน์ตัวเองกับลิเวอร์พูล อันนี้คนที่จะประเมินไม่ใช่แฟนบอลอย่างเราเราท่านๆนะครับคนที่จะประเมินดาร์วินผลงานว่าฤดูกาลนี้จะไปต่อหรือสิพอซัมนี่ก็คืออาร์เนอร์ชล็อตกับสตาฟของเขาว่าไปได้ไหม ถ้าไปได้เราก็จะยังเห็นดาร์วินนูนเยสอยู่ต่อตอนนี้เริ่มมีข่าวการดึงตัวของกองหน้าคนอื่นๆหลายคนนะครับเพื่อที่จะมาทดแทนดาร์วินนูนเยสที่อาจจะถูกปล่อยในช่วงซัมเมอร์นี้ ก็เป็นได้ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวเขาไม่สามารถที่จะยกระดับผลงานให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ซึ่งตัวนี้ก็ต้องรอครับโปรแกรมชุกกำลังกำลังมาเราขาดใครไม่ได้เลย ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบโจโกเมสเคอร์ติสโจน ใครที่เคยด่ากล้าพิมพ์แสดงตัวหน่อยไหม ตอนนี้เห็นหลายคนก็ยังแบบว่านิ่งๆอยู่ อ่าเพราะว่ารอดูว่าอย่างโจนส์เอยเขาจะ เอ่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่เหมือนที่เขาพูดไหมว่าเขาโตแล้วไม่ใช่เด็กนะเขาจะรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขาได้ไหมนะครับ โจโกเมสที่ล่ำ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 จะโดนถอดจะโดนปล่อยตั้งแต่สมัยเจอร์ครอปอยู่ มาอาร์เนอร์ชล็อตก็ยังได้รับโอกาสยังถือว่ามีความสำคัญกับทีมอยู่ยังถือว่าเป็นอะไหล่ชั้นดีอยู่ ก็นั่นแหละครับเราดูผ่านหน้าจออย่างเดียวเราเห็นแค่ผลงานในสนามเก้าสิบนาทีหรือช่วงทดเจ็บแต่เราไม่เห็นตอนซ้อมไม่เห็นระเบียบวินัยในการมาสนามซ้อมไม่เห็นว่าคนที่เราบ่นบ่นด่าๆเนี่ยต่อหน้าโค้ช เขาซ้อมให้โค้ชเห็นยังไง นะครับไอ้ตรงเนี้ยเราก็ต้องมองแบบมืออาชีพด้วยอย่าเอาแต่ใจตัวเองอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับกระแสของดาร์วินนูนเยสที่โอ้โหตอนนี้ หนักถึงขั้น มองหากองหน้าตัวใหม่มาแทนแล้วอะนะครับเผลอๆกลบข่าวกลบอะไรนะข่าวการต่อสัญญาของโมซาลาห์ไปเรียบร้อยนะครับอ่ะก็ให้กำลังใจน้องมันนะไม่แน่หรอกเออก่อนปีใหม่นี่อาจจะพีคยิงติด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 กันใครจะไปรู้ ทิ้งท้ายเรื่องของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับอันนี้โอ้โหแน่นอนครับทิศทางบวกนะสื่อหงกูรูฝ่ายนักข่าวสายหงต่างๆ tier ลำดับต้นๆเนี่ย ก็รายงานค่อนข้างตรงกันเนี่ยนะครับว่าทั้งเทรนต์ประทานโทษทั้งเฟอร์กิลฟานไดค์กับโมซาลาห์เนี่ยนะครับ เรื่องของสัญญาฉบับใหม่ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางบวกแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยก็แสดงเจตนาชัดเจนว่า ต้องการอยู่ที่แอนฟิลด์ต่อ แต่มันมีอีกหนึ่งคนก็คือท่านรองนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลูกหม้อสเกลเซอร์ของหงแดงโดยตรงเนี่ยกลับมีข่าวนะผมใช้คำว่ามีข่าวแล้วกันนะครับมีข่าวในทำนองลักษณะว่าเจ้าตัวเนี่ยลังเล นะครับผมใช้คำว่าลังเลนะลังเลเพราะอะไรหนึ่งลังเลเพราะ ต้องการสัญญาฉบับใหม่ไอ้ข่าวที่บอกว่าต้องการเป็นกัปตันทีมในอนาคตคือผมมองว่ายังไงอายุของเทรนต์ ถ้าไปเทียบกับซาร่ากับโมกับโรเบอร์สันอ่ะยังไงคุณก็เป็นกัปตันทีมอยู่แล้วถ้าต้องการแค่นั้น ผมว่ามันอยู่ที่เรื่องของเงินแล้วก็โอกาสในการประสบความสำเร็จมากกว่า นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเทรนต์ตอนนี้ประเมินผลงานของลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดอย่างไรเอาผมพูดแค่เรอัลมาดริดแล้วกันคงไม่มีทีมไหนเป็นข่าวกับเทรนต์หรอกในช่วงนี้นอกจากมาดริด นะครับอาจจะมีแมนซีมากระแสผมก็คงว่าเออผมก็คงคิดว่าเทรนต์มันคงไม่โง่ นะครับเพราะว่ามันมีเคสกรณีตัวอย่างของสตีเฟนเจอราร์ดตำนาน พี่เจิดของเราเนี่ย นะครับให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วว่าเมื่อถูกทีมคู่แข่งสมัยนั้นอย่างเชลซีซึ่งประสบความสำเร็จมากมายมีเงินค่าจ้างเยอะแยะคือไปได้แชมป์แน่ๆสุดท้ายวินาทีสุดท้าย เจอราร์ดก็ยังเลือกที่จะอยู่เป็นกัปตันทีมและเป็นตำนานของลิเวอร์พูลต่อมาจนถึงจนถึงเลิกค้าแข้ง นะแม้ว่าจะย้ายไปเล่นที่ แอล เอ Galaxy ไปเล่นที่อื่นแต่ก็ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับแต่ถ้าเทรนต์เลือกที่จะทิ้งลิเวอร์พูลไปในช่วงนี้เพื่อไปประสบความสำเร็จกับเรอัลมาดริด เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอาจจะถูกแฟนลิเวอร์พูลจดจำในลักษณะคล้ายๆกันกับ ไมเคิลโอเว่นก็ได้ทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยโอเว่นผิดหรือถูกแต่ผมก็เฉยๆเพราะผมมองว่ามันเป็นวิถีของนักฟุตบอล ในยุคก่อนก็ราฮีมสเตอร์ลิงเห็นไหมครับที่โดนเชลซีดูดไปซึ่งผมก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องวิถีของนักฟุตบอล ในเมื่อโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ในทีมมันไม่มากพอค่าเหนื่อยค่าจ้างมัน มันไม่ มันทำให้เจ้าตัวไม่พอใจเนี่ยมันก็ไม่แปลกที่เขาจะออกไปซึ่งถามว่าอาร์เนอร์ชล็อตหรือสโมสรลิเวอร์พูลให้ความสำคัญกับเทรนต์ไหมแน่นอนเขาให้ความสำคัญอยู่แล้ว นะครับให้ความสำคัญอยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์เพียงแต่ว่าเรื่องของเงินเรื่องของการในการประสบความสำเร็จเรื่องการทะเยอทะยาน นะครับแต่อีกหนึ่งที่ผมไม่ค่อยประทับใจเวลาผมเห็นใครพูดหรือโพสต์ในโลกออนไลน์คือ สาเหตุหนึ่งที่เทรนต์อยากจะย้ายก็คือถ้าอยู่ลิเวอร์พูลไม่มีวันได้เป็น ได้รางวัลบัลลงดอร์ <laughs> แล้วทุกคนคิดว่าไมเคิลโอเว่นได้รางวัลบัลลงดอร์เพราะอะไรนะครับ หรือว่าเป็นเพราะยุคนั้นมันเมสซี่ยังไม่เกิดโรนัลโดยังไม่เก่ง คิลิยันเอ็มบัปเป้ยังไม่มาโรดี้ยังไม่มา ลูก้าโรดริชยังไม่เติบโตอะไรอย่างนี้เหรอผมไม่รู้สินะครับเพราะนั้นถ้าคุณเก่งจริงผมเชื่อว่าถ้าคุณเก่งจริงพาทีมประสบความสำเร็จได้จริง คุณไม่จำเป็นต้องไปอาศัยชื่อเสียงของสโมสรเพื่อที่จะไปคว้ารางวัลส่วนตัวหรอก นะครับเพราะนั้นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยผมจะ พูดในลักษณะว่าถ้า เขาอยากไปก็ไป แต่เขาจะต้อง ยอมรับแรงกระเพื่อมจากเดอะค็อปทั่วโลกให้ได้ อาจจะไปแล้วปังแล้วไปแล้วแป๊กส่วนใหญ่ไปอยู่เรอัลมาดริดอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรพีคมากหรอก เท่าที่ผมจำได้มีนักเตะอังกฤษไปอยู่กับเรอัลมาดริดเอาที่ผมจำได้นะที่ผมเกิดทันนะมีอยู่สามคน คนแรกก็คือขวัญใจผมเป็นไอดอลผมเลยสตีฟแม็กมานามานอันนั้นก็ไม่ได้โด่งดังมากในยุคนั้นแต่ก็เคย คว้าแชมป์ลาลิก้าคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเรอัลมาดริดในยุคเดียวกับหลุยส์ฟิโก้ซีดานและยิงประตูในนัดชิงกับ เบอร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนั่นคือเป็นไอดอลผมเลยก็ยังไป ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากไม่ได้เป็นตัวหลักสำรองบ้างลงตัวจริงบ้างอะไรเงี้ยโอเว่นเช่นเดียวกันนะครับไปในยุคของ ราอูลกอนซาเลสใช่ไหมกองหน้าตำนานของมาดริด ก็ได้ลงบ้างส่วนใหญ่ก็หนักไปทาง ตัวสำรอง แต่ว่าดูจาก ถ้านับนาทีนะนับนาทีที่โอเว่นลงสนามให้กับมาดริดกับจำนวนประตูเนี่ยโอเคอาจจะน่าพอใจแต่เขาก็ไม่ใช่ตัวหลัก คนสุดท้ายก็เป็นเดวิดเบคแฮมเบคแฮมก็อาจจะดูดีกับเพื่อนหน่อย แต่ก็ไม่ได้แบบพีคจัดถึงขั้นต้องคว้ารางวัลบัลลงดอร์หรือรางวัลใหญ่ๆก็ไม่ได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปก็แล้วแต่ นะครับก็แล้วแต่ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วแต่ว่าเจ้าตัวเองก็ต้อง พร้อมที่จะรับมือกับคลื่นมหาชนจากเดอะค็อปทั่วโลกเหมือนครั้งหนึ่งที่ ฟิลิเป้คูตินโญ่นี่ขนาดไม่ได้เป็นสเกลเซอร์ไม่ได้เป็นเด็กปั้นของหงแดงนะยังโดนถึงขนาดนั้น จนสุดท้ายก็เป๋เลยเรียกว่าฝีเท้าที่กำลังจะขึ้นมาเป็นพ่อมดน้อยเนี่ย มันกลายเป็นแค่ ฤาษี ตนหนึ่งที่อยู่ในป่าแล้วก็ รอเวลาที่จะ ล้มหายตายจากไปก็แค่นั้นมีความทรงจำเล็กๆที่ ไม่ได้มีอะไรมากสำหรับคูตินโญ่เพราะนั้นเทรนต์ถ้า อยากจะประสบความสำเร็จหรืออยากจะได้รับคำชื่นชมก็แล้วแต่เขานะถ้าเขาอยากคิดว่าไปมาดริดแล้วได้ถ้วยรางวัลใหญ่กว่ามีโอกาสได้รางวัลส่วนตัวมากกว่าก็ ประตูมีครับ นะแต่ก็ต้องดูเรื่องของอันนี้ก็ต้องมองในมุมของเทรนต์ว่าถ้าลิเวอร์พูล อืมถ้าให้ซาร่าได้ขนาดนั้นโอเคซาร่าแบกลิเวอร์พูลขนาดนั้นก็ไม่แปลกแต่ถ้าเทรนต์ มันก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่อ่าหนึ่งเขาเป็นรองกัปตันทีม ถูกไหมครับเขาเป็นรองกัปตันทีมด้วยเป็นตัวหลักเป็นสเกลเซอร์เป็นอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย ก็ควรจะสมน้ำสมเนื้อทั้งเรื่องของจำนวนรายได้จำนวนเงินรวมถึงเรื่องของสัญญา ที่เป็นระยะเวลาจะกี่ปีก็ว่ากันไป ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้วันพฤหัสเดี๋ยววันศุกร์เสาร์นี้ก็ มาพูดคุยถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อว่าลิเวอร์พูลจะยังทำแต้ม รักษาระยะห่างจากทีมที่กำลังไล่หลังมาโดยเฉพาะเชลซีตรงนี้แรงขึ้นมานะครับตามหลังลิเวอร์พูลสี่แต้มแต่แม้ว่าจะแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดก็ตาม นะครับตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับเช่นเดียวกับอาร์เซนอลที่ก็กำลังมาแม้ว่าจะสะดุดไปบ้างแต่ก็ ความมั่นใจเกมรูปเกมมันกำลังมานะครับส่วนแมนซิตี้ที่บอกครับตอนนี้ยังไม่กลับฝั่งคือชนะได้บ้าง เดี๋ยวมีสะดุดเสมอเดี๋ยวมีแพ้อะไรเงี้ยมันจะยังวนลูปซึ่งเป๊ปก็อาจจะต้องรอตัวหลักให้กลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องความเอ่อเรื่องของขวัญกำลังใจแล้วก็สปิริตภายในทีม นะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับพ่ออุ้ม Football Life ครับ สวัสดีครับ